สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเคียจะผัดผักรวมค่ะ ผัดผักรวมใส่กุ้งนะคะ นี่ค่ะ ผักรวม ก็มีหน่อไม้ฝรั่ง ถั่วลันเตาหวาน แครอทค่ะ ฟักทอง เห็ด เห็ดสามเห็ด แล้วก็มีกุ้ง เราก็ใส่ลงเราผักทุกอย่างเราหั่นล้างให้สะอาด แล้วเราก็ กุ้งก็ล้างให้สะอาด แล้วก็เอามาใส่ปรุงรสเลยค่ะ ด้วยน้ำตาล น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว ผงนัวและผงชูรส น้ำตาลค่ะ แล้วก็ทุบกระเทียมกับพริกชี้ฟ้าแดงลงไป ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวผัดทีเดียวพร้อมกันเลย ไม่ต้องไปกระยักกระหย่อน ก็ตั้งน้ำมันให้ร้อน แล้วเดี๋ยวเราก็เอาผักพร้อมกุ้งพร้อมเครื่องปรุง ใส่ลงไปตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนก่อน แล้วเดี๋ยวก็เอาผักพร้อมเครื่องปรุงใส่เลยค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ผักพร้อมเครื่องปรุงใส่เลยผัดผักรวมกุ้งสด แล้วเดี๋ยวพอสุกแล้วเราก็เอาขึ้นได้เลยไม่ต้องผัดนาน เพื่อจะให้ผักเขาสดแล้วก็กรอบกุ้งสุกแล้วนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ